สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพครับผม หมากฮอสออนไลน์กับแอปหมากฮอสขั้นเทพ ก็เชิญได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เหมือนกับ แอปเกมอื่นๆทั่วๆไปนะครับ มาแล้วครับ ตัดข้างนะครับเป็นตัดข้างทรงนี้ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ บวกไปเลยนะครับเขาตัดข้างมางี้อันตราย บวกไป ไปนี่ก่อนให้กินฟรีๆมาก่อนมันก็ไม่ฟรีหรอกก็กินคนละทีนี่แหละ เราก็ตัดคืนบ้างนะครับ กินคนละทีไป ขึ้นมานี่ ไปครับ ขึ้นมานี่ ไปครับผม มาตรฐานนะครับชุดนี้มาตรฐาน ไปครับ มาตรฐาน เดินก่อน ส่วนเดินหลังมาลุ้นกันผมน่าจะเดิน นั่นอยู่ จระเข้อยู่นะครับ <laughs> ผมว่ามันสนุกดี นะครับหมุนเวียนแต้มไปนะครับหมุนเวียนแต้มเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเบื่อ ไม่ใช่เอาแต่3ตัวเรียงกับมาตรฐานมาเล่นก็ เบื่อกันครับกลัวจะเบื่อกัน ไปนี่ครับทีนี้ เข้ากินหนึ่ง เรากินด้วยนะครับเรากินด้วย เขาคงมาเข้าฮอต19 23เราก็มาจับกิน2นะครับเอาเราอาจจะได้กินแค่1เรากิน1ไป เรากินแค่1เขาเข้ามานี่เรากินนี่เขาพิจารณาแล้ว เข้าฮอตไม่ได้นะครับ มาครับทีนี้ ขึ้นไป เรายังเป็น จระเข้จระเข้อยู่นะครับ <laughs> ไอ้แข่ไอ้แข่โอเคมาตรฐานมา เราขึ้นทรงดาว26 23ไหมพี่26 23ผมจะเป็น จระเข้จระเข้ อ้าวต่อเลยนะครับ ไม่ยอมให้เป็นนะครับโอ้โห ร้ายกาจมากต่อเฉยเลย ไม่ยอมให้เป็นจระเข้ ขึ้นไปครับ ไม่ยอมให้เราเป็นจระเข้เลย โอ้คนนี้เดินมาแปลก ไปไงล่ะที่นี่ ไปครับ ขึ้นมานี้ก็ แหม กลับกลายเป็นเข้าทางเขานั่นนี่ พอเขาไม่ยอมให้เป็นแล้วนี่ กลับกลายเป็นเข้าทางเขาเลย เข้าแต้มเสียเปรียบ ร่มแต่แพ้นะครับตัวนี้ ร่มแต่แพ้ เอาฝืนๆหน่อยแล้วกันถ้าร่ม94 1มา6แพ้แน่นะครับเพราะมันติดแต้มแพ้แล้วไปครับฝืนๆหน่อยแล้วกัน นี่ โอเคครับ ไปครับ ฝืนๆหน่อยฝืนๆหน่อยแล้วกัน ไปครับ ไป ลงมานี่เขาน่าจะมาเข้าฮอตไปครับ เขาก็ต้องลงมาเข้าฮอตเหมือนเรา4เฮ้ย5 5ต่อ5เท่ากันนะครับ5ต่อ5เท่ากันเลย5ต่อ5เข้าฮอตไป กินฟรี ต่อ2ไหม ต่อ2แน่ๆเลย23-19แน่ๆเลย นั่นแหละครับ23-19จริงๆด้วย น่าจะสู้ไม่ได้นะครับเกมนี้ ไปครับ ถอยไปกินฮอต โยกยาวมานี่ มานี่ก่อน มานี่ ดักนี่ก่อน เอาแล้วครับงานนี้ ถอยมานี่เพราะว่าเขาจะฆ่าฮอต ถอยมานี่ ไปครับ3-4นะครับ3-4ขึ้นไป ไปครับ เอาละครับทีนี้ ฝั่งนู้นต้องระวังแล้วนะออกหมากไหนดี มานี่ เราก็ไปนี่นะครับไปนี่ เสมอแล้วมั้งงานนี้ น่าจะเสมอแล้วนะครับ เอาละครับไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมไม่ยอม ผมเดินนี่ ให้กินเลย นะครับทีนี้2แลก1เสมอนะครับหรือมีโอกาสชนะด้วยนะเนี่ย ถ้าเดินไม่ดีนะครับ ก็จะมาฆ่าฮอต ย้อนไป ยอมให้ฆ่าไป ฆ่าฮอตไปเสมอนะครับเอาเสมอก็พอ นี่นะครับผม เสมอได้ครับ โอ้ สวัสดีครับมาดูคู่ที่2นะครับ ของการบันทึกวิดีโอชุดนี้คู่ที่2ขึ้นไป ยังเป็นมาตรฐานอยู่นะครับ ยังเป็นมาตรฐานอยู่ ก็เสี่ยงไปคู่แรกเกมที่2เกือบแย่นะครับ <laughs> คู่แรกเกมที่2เกือบแย่เลยทีเดียว แทรกไป เอาแล้วครับทีนี้ ขึ้นมาทางนี้ หลบไปไปแทรกเข้าฮอต น่าจะชนะเร็วเกมนี้ ขึ้นมาเราก็เข้าฮอตเลย ไปครับ ลงไปเข้าฮอต ลงเข้ากิน2จะให้กิน1หรือจะให้กิน2ขึ้นมานี่ กินมา ขึ้นมานี่ ไป เปิดกินฟรีนะครับ เอ้า มีให้เลือกเหรอ กินไปนู่น กินมานี่ ต่อมา หนีไม่ออกนะครับทีนี้ <laughs> โดนกินหมดเลย มาครับ เดินก่อนเราไว้ลายมาตรฐาน เดินหลังไม่ใช่เดินเหลาเดินหลังเรายังใช้งาน จระเข้อยู่นะครับ ยังมีกลิ่นอายของความเป็น จระเข้ฟาดหางอยู่ ขึ้นไป จระเข้ฟาดหางขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ โดนนี่ ไปให้กินฟรีหนึ่งตัว ไปนี่ มันใช่ไหมนี่ ถูกไหมวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ สเต็ปนี้ไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งเลียนแบบนะครับ ช็อตนี้อย่าเพิ่งเลียนแบบไป ใช่ไหมนะ ผมก็ลืมๆนะครับ เส้นให้กินฟรี แล้วเดิน2มา6หรือเปล่า เหมือนผมจะเดินผิดนะ แต่ผมเดิน12 16นะครับ เดินทีหลังก็ได้วะ จริงๆมันต้องเดิน2มา6แล้วมั้ง จับกิน ตอนที่เส้นเขา พอเขากินเข้ามาเสร็จนะครับ มานี่ ไป บีบกิน2บีบกิน2มานี่ ไปนี่ครับ โอ้โยนให้กิน2ไปครับ โยนให้กิน2กินไปทางนี้ เดี๋ยวทำอะไรให้ดู กินไปทางนี้ <laughs> 1 2 3นี่นะครับ เรียบร้อยมาดูคู่ที่3คู่สุดท้ายของวิดีโอชุดนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามในวิดีโอชุดอื่นๆต่อไปมานี่ อดทนนิดหนึ่งเขาจะขึ้นสูงไหม ไม่ยอมขึ้นสูงนะครับ <laughs> คือตั้งใจอยากจะเดินจระเข้ไม่ใช่อะไรหรอก รอให้เขาขึ้นสูงกลับไม่ขึ้นซะงั้นไม่ขึ้นเอา ไม่ขึ้นก็ไม่ว่ากันไป ไม่ขึ้นก็ไม่ว่า มานี่ก็ เบียดก่อนนี้ดีกว่า เบียดฝั่งนี้ ขึ้นมานี่ เบียดฝั่งนี้ จะไปต่อเข้าฮอตนะครับ ต่อมาก่อนเลย ต่อเราก่อนเลยงานนี้ ขึ้นมานี่ มานี่ ยิงสองสิเนาะ6ไป10เลยครับยิงสองเลยตัวนี้ ยิงสองไปเลย31 27ดักทางเราน่าจะเป็นประมาณนี้ ไม่ดักนะครับไม่ดักผมก็ลงไปเลยแหละงานนี้ ลงไปเลยเฮ้ยร่มไหม พี่ลืมดู ไม่ร่มแต่ว่าโดนกินฟรีไป ถึงว่าเราเขาหลอกเรานี่หว่า <laughs> เขาหลอกเราให้เข้านะครับ เขาหลอกเราให้เข้าไปกิน จับกินฟรี โอเคครับ มานี่ โอเค อีกเกมหนึ่งนะครับอีกเกมหนึ่ง เพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์มาตรฐานนะครับสำหรับชุดนี้คือ ชื่อว่ามาตรฐาน ขึ้นมานี่ เอ้าพบกองโจรจริงๆด้วย อุตส่าห์อยากเจอ เจอจริงๆนะครับอยากเจอกองโจร ขึ้นมา เบียดไป ขึ้นมานี่ เบียดไปนี่ มานี่เบียดไปนี่ ฟันนี่ ต่อเข้ามา ไปนี่ ตัวนี้ขึ้นมาครับ ทีนี้ ไป มานี่ อ้าวปล่อยให้กินแล้วมาหลอยมาเข้าฮอตนะครับตัวนี้ ปล่อยให้กินแล้วหลอยมาเข้าฮอตแล้วทางนี้ ฉวยโอกาส แอบมาเข้าฮอตฝั่งนี้ เอาแล้วเรา แต้มนี้ไม่ดีนะครับแต้มนี้ไม่ดี ไปผมก็ไม่เข้านะครับ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผม โอเค ต้องเข้าฮอตแล้วแหละ เข้า30ไม่ได้ ต้องเข้า29อ้าวไม่เข้าเขาก็รู้นะครับ <laughs> เขาก็รู้ว่าเรามีแผนนี่ครับโดนเลย2ต่อเลย โอเคนะครับ ชนะไป อ่ะเรียบร้อยครับผม